สวัสดียามเช้านะคะ นุ้ยพามาดู บรรยากาศตอนเช้าๆวันนี้นะคะ ที่ เมืองออสตินนะคะ รัฐเท็กซัสนะคะ อากาศร้อนเมื่อ2 วัน 2-3 วันที่ผ่านมานะคะ วันนี้ก็เย็นลงนะคะ น่าจะ เข้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ การเปลี่ยนแปลงฤดูกาลก็คือการที่ ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยเหมือนกับ การเริ่มต้นใหม่อีก ครั้งนะคะ ทุกอย่างมีการเริ่มใหม่ตลอด วันนี้นุ้ยจะมาบอกนะคะว่า ร่างกายของเราสำคัญยังไงนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยคืออะไร เราคือวิญญาณนะคะ ผู้สังเกตการ ถ้าเรามีสติเราจะรู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ คนที่ไม่มีสติ ก็คือคนที่หลับ หรือว่าคนเมานะคะ ก็คนเมาอ่ะ เขาจะพูดอะไรไม่รู้เรื่อง แต่เรานะคะ เราก็หลับนะคะ ถ้าเราไม่มีสติ เราไม่รู้ว่าเราคือใคร ตัวเรา เป็นร่างนะคะ เป็นยานพาหนะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ยานอวกาศ เพราะว่า เราสามารถเคลื่อนที่ได้ แต่เราไม่เคยสั่งร่างกายเรานะคะ ร่างกายเราเนี่ยอยู่ที่การสั่งการนะคะ เราสั่งการ ให้กับร่างกายเราในทางที่ผิดมาตลอด ไม่ได้อยู่ในความต้องการของเรานะคะ เราสั่งการ ตาม คำ การควบคุม การโปรแกรมของภายนอกไม่ใช่ภายในเนาะ ร่างกายเราเนี่ยคือยานพาหนะนะคะ ยานพาหนะ ยานอวกาศ นั่นเอง แล้วถ้าเราเชื่อมกับมิติที่สูงขึ้นได้นะคะในวันข้างหน้าเนี่ย เพราะว่าพลังงานลงมาเยอะนะคะ การที่ ยานอวกาศ สามตานะคะอันนุ้ยขอเรียกว่าสามตานะคะ เพราะว่า มันเขาให้ชื่อว่า Three Eyes Atlas นะคะ three ก็คือสาม eye ก็คือตานะคะสามตาก็คือเขาส่งมาเปิด เขามาโปรยพลังงานให้เปิดตาที่สามของพวกเรานะคะ คนที่ปฏิบัติ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่คือ การที่เราจะก้าวเข้าสู่มิติใหม่นะคะ ก็คือยุคใหม่นะคะ มันไม่ได้มาโดยที่เราไม่ได้ปฏิบัตินะคะ ทุกอย่างเราจะต้องยื่น เราจะต้องอนุญาตยื่นมือออกไปคว้า ตาที่สามของเรานะคะ มันไม่ใช่ธรรมดานะคะ ตาที่สามเนี่ย มันคือประตูมิติที่จะไปเชื่อมกับมิติอื่น ก็คือเขาเรียกว่า Stargate นะคะ Stargate ก็คือ Star ก็คือดวงดาวไปสู่ดวงดาวอื่น Gate ก็คือประตูนะคะ ประตูไปสู่ดวงดาวอื่น เราถึงจำเป็นจะต้องฝึกเปิดจักระ เปิดจักระทั้งเจ็ดนะคะ ที่นุ้ยแนะนำไปเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วก็ฝึกสมาธิ ฝึกหายใจลึกๆ ความจริงแล้ว อนุ้ย โอเค เขาทำงานนะคะ อนุ้ยก็จะมาทางนี้นะคะ เขาทำงานทำสนามเด็กเล่น อนุ้ย ตอนนี้อนุ้ยฝึกหายใจลึกๆนะคะ แล้วก็หายใจแบบที่เราสามารถมีความรู้สึกว่าเราผ่อนคลาย เขาเรียกอะไรนะ ปลายประสาทนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ มาเข้ามาทักอนุ้ยนะคะ อนุ้ยอาจจะเข้าไปทำในไลน์ ในกลุ่มไลน์นะคะ ในกลุ่มไลน์เราจะมีกลุ่มโทรหากันได้เป็นกลุ่มนะคะ เรานัดกันประมาณสัก 6 โมงหรือทุ่มหนึ่งที่เมืองไทยนะคะ ก็ประมาณช่วง 6 โมงเช้าที่รัฐเท็กซัสนะคะ ที่อนุ้ยอยู่ เราทำพร้อมกันก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนเช้านะคะ ครอบครัวอนุ้ยยังไม่ตื่น อนุ้ยก็ตื่นเช้าได้นะคะ หรือว่า 5 โมงเย็นก็ได้ คือถ้าทำสมาธิ เราก็ทำแบบคล้ายๆว่าทำในที่ที่เราสามารถทำได้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้ถ้าหายใจนะคะ อันนี้เราต้องการที่จะเปิดตาที่สามนะคะ ตอนนี้มันถึงจุด มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปิดตาที่สามนะคะ เราทำไปเรื่อยๆ ร่างกายเราพร้อมเมื่อไหร่เขาก็จะ คล้ายๆว่าก็จะมาเองนะคะอนุ้ยก็ฝึกมาแบบนี้แหละ ฝึกโดยที่ไม่สนใจว่ามาเมื่อไรก็เมื่อนั้นอะไรเงี้ยนะคะ คือไม่สนใจว่าเฮ้ยเมื่อไรจะมาเมื่อไรจะมาอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นนะคะ มาเมื่อไรก็เมื่อนั้นนะคะ เมื่อทุกอย่างพร้อม เมื่อทุกอย่างสอดคล้องเรานะคะ ร่างกายเราสอดคล้อง กับจิตวิญญาณ กับ จิตเราแล้วก็กับอารมณ์ของเรานะคะ สี่อย่างนี้มารวมกันนะคะ ทุกอย่างสอดคล้องกันหมด หัวใจเราด้วยนะคะ ร่างกายเราสะอาด ไม่มีอารมณ์ลบๆอะไรละ นุ้ยก็มีอันนึงนะคะที่ทุกคนสามารถพูดกับตัวเองได้นะคะว่าฉัน บัญชานะคะ ฉันขอสั่งก็ได้ ฉันสั่งนะคะ ให้จิตวิญญาณของฉันเนี่ย ลบข้อจำกัดออกจาก DNA ของฉันทั้งหมดตอนนี้ นี่ก็คือการที่เราสั่งนะคะ สั่งวิญญาณของเรา เราเนี่ยเป็นผู้บังคับบัญชานะคะ เราเป็นผู้บังคับบัญชายานอวกาศลำนี้นะคะ ยานอวกาศที่เราไม่เคยบัญชามาก่อน แต่ตอนนี้เราเริ่มตื่นรู้ครั้งยิ่งใหญ่เราก็ต้องมาบังคับบัญชานะคะ โอเคค่ะ อีกอันนึงนะคะที่นุ้ยทราบมาก็คือเมื่อวานนี้นะคะ มีแผ่นดินทรุดที่กรุงเทพนะคะ ว้าว มันอลังการมาก มันอยู่ติดกับโรงพยาบาลวิชระแล้วก็สถานีตำรวจ นุ้ยจำไม่ได้นะคะว่าอะไร ก็คือแบบทุกอย่างนะคะ มันล้างถึงใต้ดินอ่ะ มันล้างก็คือร่างกายเราเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าแต่ข้างนอกนะคะ ร่างกายเราก็ต้องล้างออกมา ออกไปหมดเช่นกัน ความเชื่อเก่าๆ ความเชื่อที่ผิดๆ แม้แต่ทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ที่ว่าอนุ้ยอยู่ พี่สาวอนุ้ยยังอยู่ที่นั่น แล้วทีนี้หลานนะคะ โพสต์ว่าเนี่ยเขาล้างบ้านเป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งที่สามไม่ควรจะมี เห็นไหมคะ คือถ้าน้ำมาเนี่ยมันก็จะล้าง น้ำท่วมเนี่ยมันจะล้างทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ธรรมชาติก็คือจักรวาลเนี่ยจะออกแบบมา ถ้าอะไรมันสกปรกนะคะ เขาก็จะล้าง การทำเกษตรที่มีสารเคมี จักรวาลก็จะล้างออกให้หมดนะคะ ก็คือแบบว่า เกษตรอะไรต่างๆ เนี่ย ในอนาคตมันจะต้องเปลี่ยนนะคะ การมีสารเคมีพวกนายทุนมาทำเคมีแล้วก็มาใส่ดินเนี่ย คือทำให้พระแม่ธรณีสูญเสียความสมดุลนะคะ มันจะต้องเปลี่ยนปลูกอ้อยทำน้ำตาลคนกินแล้วก็เสพติด มันก็จะต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กินแป้งกินน้ำตาลก็ต้องลดลง หันมาทำอย่างอื่น เลี้ยงปลาหรือว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย หรือว่าในอนาคตเนี่ยเราจะกินอาหารน้อยลงอยู่แล้วนะคะ ทุกคนจะต้องมีการกินอาหารน้อยลง การที่เรากินอาหารน้อยลงเนี่ย ร่างกายก็จะใช้ไม่หนักนะคะ ก็คือแบบว่าไม่ได้ใช้พลังงานไปเผาผลาญอาหารก็คือการย่อยอะไรเงี้ย มันใช้พลังงานเยอะมากกว่าการที่เราทำอย่างอื่นด้วยซ้ำนะคะ การที่เรากินอาหารเยอะๆทั้งวันเนี่ย พลังงานร่างกายเราหนักมาก แล้วทีนี้ก็ทำให้เราเนี่ยคล้ายๆว่าไม่ได้เชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ วิญญาณของเรา ตรงนี้แหละค่ะ ถ้ามีการล้างก็คือการระบบเก่าเนี่ยมันกำลังพังนะคะ ไม่ใช่ข้างนอกเฉยๆ ข้างในตัวเราเช่นกันนะคะ ข้างในตัวเราก็ต้องล้างอารมณ์เก่าๆ ความเชื่อเก่าๆ ทุกอย่างนะคะ โอเคค่ะ นุ้ยก็มาอัปเดตแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขจ้า